อยากรู้จัง NOM คืออะไร NOM คือการรักษาโดยไม่ต้องผ่าตัดและดูแลแบบประคับประคองตามอาการของผู้ป่วย ซึ่งแพทย์จะเป็นผู้พิจารณาวิธีการรักษานี้ โดยพิจารณาจากระดับความรุนแรงของการบาดเจ็บของอวัยวะในช่องท้อง อาการและการแสดง สัญญาณชีพ ระดับความรู้สึกตัว ผลเลือดและระดับเกลือแร่ในร่างกาย รวมถึงผลการตรวจพิเศษต่างๆของผู้ป่วย แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ หากผู้ป่วยมีภาวะเร่งด่วนที่จำเป็นจะต้องได้รับการผ่าตัด ผู้ป่วยจะสามารถเข้ารับการผ่าตัดได้ทันทีค่ะ ซึ่งข้อดีของการรักษาโดยไม่ผ่าตัดก็คือ ลดค่ารักษาการพยาบาล ลดจำนวนวันนอนโรงพยาบาล ลดการผ่าตัดเปิดหน้าท้องและตัดบางส่วนของอวัยวะต่างๆโดยไม่จำเป็น ลดการเกิดภาวะแทรกซ้อนในช่องท้องและปริมาณการรักษาโดยการให้เลือดค่ะ